กล้วยบวชชีพร้อมขึ้นโต๊ะเสิร์ฟแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในเมนูกล้วยกล้วยนะคะ วันนี้ป้าเล็กจะพาทำกล้วยบวชชีแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ป้าเล็กนะคะ วัตถุดิบของป้าเล็กก็จะมีนะคะ กล้วยค่ะ กล้วยบวชชีกล้วยก็ต้องเป็นกล้วยใช่ไหมคะ ยังเขียวๆอยู่นะคะ อันนี้จะสุกสุกกว่าเพื่อนหน่อยนึง แล้วก็ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ กะทิค่ะ ในส่วนตัวของป้าเล็กชอบกินสีนี้นะคะ เขียวแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็อร่อยค่ะ แต่ถ้าแบบนี้มันจะหวานค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มจากการหั่นกล้วยนะคะ ป้าเล็กจะทำเป็นชิ้นพอคำนะคะ ตัดสามเลยค่ะ ทั้งเปลือกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งตอนที่ป้าเล็กเอาลงหม้อต้มนะคะ ป้าเล็กหั่นกล้วยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นกล้วยประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาลงมาต้มเลยค่ะ น้ำร้อนเดือดแล้วค่ะ ต้มให้กล้วยสุกนะคะ ให้ยางเขาออกไปนะคะ สาเหตุที่เราเอามาต้มก่อนนะ ให้ยางกล้วยเขาออกไปนะคะ เวลาเราไปทำกล้วยบวชชี จะได้ไม่ฝาดนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติที่อร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนที่กล้วยสุกนะคะ กล้วยต้มของป้าเล็กสุกแล้วนะคะ ประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะคะ ที่ต้มอยู่ สังเกตไหมคะว่ายางกล้วยจะออกมาเป็นน้ำที่เราต้มอะค่ะ จากน้ำใสๆจะเป็นสีแบบว่า คล้ำๆอะค่ะ เทาๆคล้ำๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เอากล้วยที่เราต้มสุกแล้วนะคะ มาเทเอาน้ำออกนะคะ แล้วก็ล้างค่ะ ล้างเอายางที่เกาะอยู่ออกนะคะ พอเราล้างกล้วยของเรา ไม่มีคราบฟองหรือว่ายางกล้วยเกาะอยู่เรา ก็ แกะได้เลยค่ะ แกะด้วยวิธีง่ายๆนะคะ บีบแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลยนะคะ นี่นะคะ แกะอย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ยมันจะร่อนง่ายมากๆเลยค่ะ ป้าเล็กจะบีบเอาแบบนี้เลย นี่ค่ะ ถ้าเราปอกก่อนแล้วเอาไปต้มก็ได้นะคะ แต่ว่าป้าเล็กขี้เกียจยางมันติดมือค่ะป้าเล็กก็เลยใช้วิธีนี้ มันง่ายดี เห็นไหมคะ บีบปึ๊บออกแล้ว บีบ ลอกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนป้าเล็ก เอาลงหม้อใส่กะทินะคะ เดี๋ยวขอแกะกล้วยให้เสร็จก่อนค่ะ เรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ กล้วยนะคะที่เรา ต้มสุกแล้วแกะเปลือกออกแล้วแล้วก็ล้างสะอาด กรองจนสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เอาลงหม้อเลยค่ะ กะทินะคะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็เขย่านะคะ กล้วยแปดลูกใช้กะทิหนึ่งกล่องพอดีเลยนะคะ ลงตัวเป๊ะเห็นไหมคะ เสร็จแล้วป้าเล็กก็จะใส่น้ำตาลนะคะ เปิดไฟก่อนค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวเรามาลองกันที่สิบช้อนก่อนนะคะ สิบช้อนชานะคะ รอให้เดือดแป๊บค่ะ กะทิแกงบวชของป้าเล็กเดือดแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวป้าเล็กจะมาชิมนะคะ อ๋อลืมใส่เกลือค่ะ เดี๋ยวใส่เกลือก่อนนะคะ ใส่เกลือประมาณ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ไม่ไม่ไม่ถึงครึ่งช้อนชานะคะ ครึ่งของครึ่งช้อนชาอีกทีค่ะ อ่า ความหวานนะคะ สำหรับคนที่กินไม่หวานกินหวานน้อยพอดีแล้วค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่กินหวานมากกว่านี้ก็เพิ่มอีกสัก หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะ เมื่อกี้ป้าเล็กใส่ไปสิบช้อนนะคะ กะทิหนึ่งกล่องนะคะ กะทิหนึ่งกล่องเราใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายนะคะสิบช้อนชา แล้วก็ เกลือก็ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ไม่ต้องให้เขา เดือดจนแตกมันนะคะ ให้ประมาณแบบนี้ค่ะ พอแล้ว ก็คือเดือดแล้วเราก็เบาไฟลงแล้วก็เคี่ยวเขาต่อแป๊บหนึ่งให้เขาซึมเข้า เข้าไปในกล้วยของเรานะคะ ให้น้ำกะทิกับความหวานของน้ำตาลอ่ะซึมเข้าไปในกล้วยของเราเบาไฟ สุดเลยนะคะ แล้วเราก็เคี่ยวไปแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ ถ้ากะทิแตกมันนะคะ มันจะดูไม่สวยแล้วก็ กินไม่ค่อยอร่อยอะค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ กล้วยบวชชีของป้าเล็กง่ายแล้วก็ไวไหมคะ วิธีนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจปอกกล้วย แล้วยางกล้วยติดมือแบบป้าเล็กนะคะ ก็คือหั่นแบบป้าเล็กเลย แล้วก็เอามาต้ม แล้วค่อยเอาไปล้างน้ำแล้วค่อยปอกเปลือกออกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด กระดิ่งให้ป้าเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนป้าเล็กตักใส่ถ้วยอีกทีนะคะ